สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเอมขอเช็คสถานการณ์ของแต่ละท่านก่อนนะคะว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์กันแบบไหนบ้างนะ เดี๋ยวจะใช้พี่ Wisdom Oracle นะคะ ในการเปิด ขอสามใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละท่านแต่ละคนนะ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์แบบไหนกันบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าว happy happy นะคะ ดูช่วงนี้รู้สึกอยู่ในจุดของความสบายใจ ความสุขนะคะ มีอะไรหลายอย่างทำให้เรารู้สึกดีมากขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าไปเจอในเรื่องของความไม่สบายใจความอึดอัดนะคะ หรือว่าในทิศทางของความรักที่ไม่ได้เป็นในทิศทางที่ได้ดั่งใจ มองว่าจังหวะเนี้ยอยู่ในจังหวะที่มันเหมือนหลายๆอย่างมันผ่อนคลายนะคะ สบายใจ แล้วก็ไม่ว่าจะในสถานะไหนก็ตามนะ เหมือนแบบอืมมันรู้สึกสบายใจขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ โอ้ happy แล้วก็ดูทรงพลังมากๆนะคะ ช่วงนี้ดูทรงพลังมีคุณค่ามากๆ อยู่ในจุดของความสบายใจ อยู่ในจุดของความแบบ อยากทำอะไรก็จะทำในทิศทางในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขออีกหนึ่งใบนะคะว้าว แล้วก็ค่อนข้างจะมีไฟให้กับตัวเองมากๆนะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้มีในเรื่อง อ่ะ ถ้าใครสำหรับพลังงาน ถ้าใครเป็นคนโสด โอ้ เราใต้สำหรับเป็นใบ copper ด้วยนะคะ เอ่อ พลังงานดีมากนะคะ ในเรื่องทิศทางของความรักวันนี้ พลังงานวันนี้ใน อืม เอ็มจะพูดยังไงดี สถานการณ์ตอนนี้ที่เป็นอยู่อ่ะ ดูมีความสบายใจมากๆ เหมือนเติมไฟให้กับตัวเอง เติมพลังชีวิตให้กับตัวเอง รู้ รู้จุดเป้า เอ่อ จุดมุ่งหมาย เป้าหมายของชีวิตตัวเองว่าจะไปในทางไหน ถ้าต่อให้เป็นคนโสดอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก มากๆ แล้วก็ แล้วก็ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เหี่ยวเฉา ไม่ได้รู้สึกแบบ อ่า ต่อให้โสด หรือจะมีใครเข้ามา หรือไม่ได้มีใครเข้ามานะ ไม่ได้รู้สึกถึงความแบบห่อเหี่ยวหัวใจนะคะ ดูอยู่ได้ด้วยตัวเองและดีมากๆ แล้วก็ดูมีพลังนะคะ ดูมีความสุขนะ แล้วก็สำหรับคนมีคู่อาจจะมีกิจกรรมนะคะ หรือกำลังจะได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันหลายๆอย่าง ได้ไปที่นั่นที่นี่นะคะ ได้เดินทาง เหมือนได้เติม อ่า ได้เติมไฟให้กับคู่รักคนรักกันและกันนะคะ แล้วก็มองว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในทิศทางของความรักด้วยนะคะ อยู่ในจังหวะที่ดีมากๆนะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากๆ โอ้ย ดีจังเลยอะ <laughs> ไพ่ออกมาคือดีทุกใบนะคะ แล้วก็ดูมีพลัง ดูมีแบบมี passion มากๆนะคะ ช่วงนี้ ในเรื่องของความรักด้วยอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอมาขอเช็คพลังงานตัวตนกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวใช้ ดูนิขอดูนิสัยใจคอกันหน่อยแล้วกันนะคะ ดูสถานการณ์แล้วว่าแต่ละท่านนี่โอ้อยู่ในจุดที่ดีเลยนะคะ ต่อให้เป็นคนโสดก็โสดแบบสุข โสดแบบสบายใจมาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้แบบโหยหาความรักอะไรแบบนี้นะ อ่ะเราเช็คขอเช็คนิสัยตัวตนของคุณแต่ละท่านแต่ละคนหน่อยนะคะ ที่เข้ามาวันนี้เนาะ ขอสี่ใบนะคะ โอ้แล้วก็ทรงเสน่ห์มากด้วยนะคะ ราชินีถือไม้เท้าเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆนะคะ เก่งในเรื่องของการทำงาน บุคลิกภาพดี แต่งตัวดีนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนหน้าตาแบบไหนก็ตามนะ แต่คุณเป็นคนที่ดูดี โอ้เราก็เป็นคนที่มีไฟจริงๆ อ่าเป็นคนที่ชอบคิดอ่าโปรเจกต์ใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเสมอๆนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะ พลังมาเต็มมากเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้นะ แล้วก็ทรงเสน่ห์จริงๆนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เจ็ดถ้วยเนี่ย ถ้าเป็นในทิศทางของความรักเนี่ย คุณมักจะมีคนแบบ ช่วงนี้จังหวะนี้ถ้าสำหรับคนโสดนะ อาจจะมีคนแบบเข้ามาให้คุณแบบได้เป็นแบบ ให้คุณได้เลือกแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็มักอีกในหนึ่งก็คือบอกว่าคุณอะตอนนี้มีโปรเจกต์ในหัวเยอะมากเลย แล้วก็กำลังจะมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณหลากหลายช่องทางเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องเลือกให้เลือกเลือกกันให้ดีอีกสักนิดเนาะ เพราะมองว่าพลังงานวันนี้ดูแล้วคุณเป็นคนเจ้าโปรเจกต์พอสมควรนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ หลุดพ้นออกจากสิ่งเก่าๆเนาะ มีความมั่นคงนะคะ ใครที่อาจจะทำธุรกิจการงานนะคะ เอ่อ ดูว่ามีความมั่นคงแล้ว ถ้าหน้าที่การงานก็อยู่ในจุดของความมั่นคงมากๆ สำหรับคนมีคู่แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานเร็วๆนี้ นะ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์ว่าการเดินทางแล้วจะทำให้คุณเจอคู่รักคนรัก คนที่จะมาอยู่ คุณอาจจะยัง มองไม่ออก นะ แต่พลังงานของคุณอะ ไฟ ความทรงคุณค่า ความโชคดี ความสุขของคุณนะคะ มันเข้ามามาเต็มที่มากๆ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดอาจจะได้ออกจากจุดอะไรบางอย่างเดิมๆ แล้วไปสู่ในจุดที่ดีมากๆนะคะ จะได้มีเกณฑ์การเจอคู่ได้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าถามว่าพลังงานตัวตนคุณเป็นยังไงอ่ะ คุณเป็นคนเก่งฉลาดนะคะ เป็นคนที่แบบดูเจ้าเสน่ห์มากๆ เป็นคนถ้าอะไรที่ไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตคุณน่ะ คุณแบบก็สามารถเดินเดินออกจาก สิ่งเก่าๆนะคะ ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิต เพื่อไปหาสิ่งใหม่ที่มันแบบ ดูตอบโจทย์กับความ ก็ดูว่าจะตอบโจทย์แบบจะหาสิ่งที่ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณนะคะ ได้ดีมากๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันเรื่องของในทิศทางของความรักกันหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่า พี่ไพ่เขาจะบอกยังไงกับเรื่องความรักของคุณนะ เดี๋ยววันนี้เอ็มขอเปิดเป็นแบบ Celtic Cross แล้วกันนะคะ เดี๋ยวดูมาดูกันว่า อ่า พื้นดวงของคุณในทิศทางความรักนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ แต่ตอนนี้แบบดูทรงพลังมากนะ หกเหรียญนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคู่คนที่มีศีลเสมอกันนะ ศีลเสมอกันช่วยและรับที่เท่าเทียมกันนะคะ เป็นการเกื้อกูลที่ดีต่อกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะรู้จักคุณแล้วก็ได้นะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่ได้นะคะ หรือก่อนหน้านี้ หรือสถานการณ์ตอนนี้ อ่า มองว่ากำลังจะจบจากสถานการณ์อะไรบางอย่างเดิมๆนะคะ ในทิศทางของความรักนะ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะ คุณเป็นคนที่นิ่งนะคะ เอ็ม เอ็ม มองว่าคุณเป็นคนที่แบบจิตใจดี นิ่งมากๆนะคะ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคน ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเยอะ ไม่แปลกใจเลยที่ไพ่คำแนะนำ อ่า ไพ่ที่แบบสถานการณ์ช่วงนี้เหมือนคุณแบบรู้จักตัวเองดีมากๆ แล้วก็เหมือนกลับมาเติมไฟเติมพลังให้กับตัวเองได้ดีมากๆแล้วอะนะคะ อืม ก่อนหน้านี้อาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นความรักที่เป็นความลับก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะถูกทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักมาแบบถูกปิดบังซ่อนเร้น ถูกทำอะไรไม่ดีนะ มันมีเจ็ดดาบ The Moon มีเดทขึ้นมาอย่างนี้ ใครอาจจะไปโดนในเรื่องของ อ่า การถูกทำคุณไสยเสน่ห์มนต์ดำได้ด้วยนะคะ อืม อาจจะไปถูกทำแบบนั้นมาด้วย ไม่ ไม่รู้ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะ แต่มองว่าเดี๋ยวจะหลุดแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ หกดาบขึ้นมาในตำแหน่งของอนาคต มันมีทั้ง The Moon เจ็ดดาบแล้วก็เดท คุณอาจจะสำหรับคนโสด แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งเหมือนคุณจะได้ไปเรียนรู้อะค่ะ อะไรเก่าๆที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะแบบเหมือนอาจจะโสดมานานหรือเปล่านะคะ แล้วก็เหมือนมีรักทีไรก็ไม่สมหวังสักที จนคุณน่ะเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆนะคะ แล้วความโชคดีในทิศทางของความรักของคุณน่ะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ความรู้สึก เป็นความรักที่เป็นความลับ เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ อยู่ในสถานการณ์ที่แบบมีคนคอยทำอะไรคุณลับหลังอยู่ขัดขวางให้คุณไม่ได้เจอรักที่ดีนะคะ คุณจะหลุดออกจากสิ่งเหล่านี้แล้วนะ อืม เพราะว่าไพ่พลังงานที่ขึ้นมาตั้งแต่ที่แรกค่ะ อ่ะคุณอาจจะยังมีความสงสัยอาจจะยังมีความไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรทำไมถึง ทำให้คุณไม่ได้เจอความรักที่ ที่ใช่สักทีหรือว่าทำไมเวลาใครจะเข้ามาแล้วแบบมันเหมือนมันมีเหตุการณ์ที่จะต้องแบบเหมือนพลัดพรากจากกันไปหรือแยกทางกันไป นะคะ เอ็ม เอ็ม ตีประเด็นแรกนะ เอ็ม ตีประเด็นว่าเพราะว่าไพ่มันเป็นทิศทางนั้นนะคะคุณอาจจะไปโดนในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำในเรื่องของการทำเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์มาได้ด้วยนะ อืม แต่มองว่าคุณหลุดนะคะ เอ็มมองว่าคุณคุณออกคุณออกมาจากสถานการณ์เหล่านี้ได้นะไม่เกินภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะออกมาได้แน่นอนหรือหลายๆคนออกมาแล้วด้วยซ้ำนะคะหลุดออกจากสถานการณ์เหล่านี้ได้แล้วนะ อืมเมื่อกี้ Devil แบบ Devil มัน ดีดออกมานะคะอ่ะเอ็มมองแบบนี้เลยนะว่าอาจจะไปโดนทำอะไรมาจริงๆนะคะในเรื่องของทิศทางของความรักนะใครที่ดูแล้วแบบเอ๊ะ อ่ะเห็นไหมไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นมาเหมือนเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องได้ไปเรียนรู้อะค่ะ อาจจะต้องได้ไปเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้น นะเอ็มขอเอาไพ่ เอ็มมองว่าหลุดแล้วแล้วตอนนี้หลายๆคนอะกำลังมีความสุขมากๆนะคะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ หรือบางคนนะกำลังรู้สึกมันเหมือนแบบ อาการอาจจะเป็นแบบสวิงอะค่ะ วันนี้ดีจังเลย อ่ะวันพรุ่งนี้ดีอีกแล้ว เหมือนกำลังรู้สึกเอ๊ะจริงๆเรารู้สึกถึงอ่ะอันนี้สำหรับคนโสดนะบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังรู้สึกถึงคู่เราอะค่ะกำลังจะมาแต่ทำไมทำไมไม่มาสักทีนะทั้งนั้นที่เราก็อ่ะกลับมารักตัวเองเติมเต็มตัวเองได้ดีอ่ะอยู่ในจุดของทรงคุณค่ามีพลังนะคะรักที่ไร้เงื่อนไขอะไรต่างๆก็ตามเถอะ แต่ทำไมคนที่เป็นคนของคุณทำไมไม่เข้ามา เอ็มมองว่าคุณน่าจะไปอยู่ในสถานการณ์ของการถูกทำอะไรลับหลังปิดบังซ่อนเร้นอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนรักเก่าก็ได้หรือเป็นคนที่เป็นมีวิบากกรรมต่อกันหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นรักที่มันมีวิบากกรรมต่อกัน นะคะอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ที่ที่ทำคุณไว้อะนะ อืม แต่ก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปหาก็ได้นะคะว่าเป็นใครเพราะว่าไพ่เห็นว่าคุณหลุดแล้วแล้วสิ่งที่คุณไปเจออะนั่นแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบทำให้คุณเรียนรู้พัฒนาในการที่จะเข้ามาดูตัวเองรักตัวเองอย่างแท้จริง หลายๆคนเอ็มมองว่าน่าไปเจออะไรกันมาหนักพอสมควรนะคะ The Moon เจ็ดดาบ Death เนี่ย ไปเจออะไรกันที่มันหนักมากๆบางคนอาจจะแบบ เป็นซึมเศร้า แพนิค อ่ะอาการแพนิคยังไม่ให้เอ็มเห็นเนาะเป็นซึมเศร้า ดิ่ง มากๆนะคะ แบบ มันเหมือนเอา มันเหมือนเอาตัวเองที่มันจะแบบลุกออกมาจากอะไรบางอย่างได้ยากมากๆ แต่มันนั่นแหละค่ะ มัน มันเลยทำให้คุณกลับมา มันเหมือนเป็นการเรียนรู้อะไรบางอย่าง อย่างหนึ่งที่ทำให้คุณกลับมาแบบ วันนี้มันทำให้คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองได้จริงๆ ทำให้คุณรู้สึกมีพลังที่มันออกมาจากตัวคุณจริงๆ โดยที่ไม่ได้ต้องไปหวังพึ่งพาจาก จากใครอะค่ะ หรือสำหรับแม้กระทั่งคนที่มีคู่แล้ว ก่อนหน้านี้คุณอาจจะถูกคู่ของคุณนะคะ ทำอะไรไม่ดีกับคุณมา ทำอะไรที่ลับหลังใส่คุณมา อ่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปเป็นมือที่สาม หรือมีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เหมือนคุณได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้จน จนเข้าใจทั้งหมด แล้วตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองมากๆ แล้วคุณกลับมามีพลัง แล้วคุณรู้สึกว่ามันทรงคุณค่ามากๆสำหรับตัวคุณนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเอ็มมองว่า พลังงานวันนี้ที่เข้ามาเอ็มมองว่าหลุดแล้ว คุณเรียนรู้จนเข้าใจทั้งหมดแล้ว แล้วคุณรักตัวเอง รักตัวเองแบบอย่างสุดซึ้งอ่ะ อืม แต่เราไม่ได้เป็นการกดตัวเองด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นการกดตัวเองเพื่อจะให้แบบเป็นคนดีในสายตาของใคร ไม่ได้เป็นการ แต่แบบมันเป็นความสุขที่มันสุขออกมาจากใจจริงๆอ่ะ ไม่ได้สุขเพื่อหวังที่จะให้คนอื่นมองว่าเราสุขอ่ะ เออ เอ็มมองว่าเป็นแบบนั้น ดีมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอดูหน่อยแล้วหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากพี่ไพ่ห้าใบ ว่ายังต้องมีอะไรต้องเคลียร์ ต้องมีอะไรต้องแบบระวังไหม หรือว่าหลังจากนี้ไปแบบฉลุยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากพี่ไพ่ อ่ะเดี๋ยวเอ็มขอหกใบแล้วกันนะ คำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสักหกใบนะคะ โอ้ สิบดาบ จบแล้วนะ แสดงว่าสิ่งที่พี่เจอมาก่อนหน้านี้ เอ็มมองว่าเป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรัก เป็นปมเบื้องลึก เป็น หรือใครหลายคนอาจจะแบบ อ่ะ ซึมเศร้าเนี่ยมาแน่ๆเลย บางคนอาจจะอยู่ในภาวะนี้แบบนานมากๆ มันไม่ใช่แค่ผิดหวังในเรื่องความรักหรือถูกกระทำในเรื่องความรัก มันเหมือนมันถูกปิดในทุกๆอย่างอะค่ะ ถ้าใครไปโดนเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเรื่องเสน่ห์เรื่องอะไรแบบนี้มาด้วยนะ ปิดทั้งเรื่องของการเงิน ปิด อ่า การเงินก็ไม่ดี สุขภาพก็แย่ จิตก็ตกนะคะ เสียกลุ่ม เสียเพื่อน เอ่อ หลายอย่าง อารมณ์ไม่ปกตินะคะ ไม่สะ ยากที่จะ balance อารมณ์ได้ ได้มากๆ มันยากที่จะ balance อารมณ์แบบ มัน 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 มันแย่มาก ทำให้คุณแบบสูญเสียไปหลากหลายอย่างนะคะ ที่ผ่านมา แต่มันทำให้คุณได้เรียนรู้นะ มันทำให้คุณได้เรียนรู้ผู้คนนะคะ ได้เรียนรู้ เอ็มมองว่าสิ่งที่ไปเจอมา มันทำให้คุณได้เรียนรู้มากๆ แล้วเอ็มว่าจบแล้วนะ จบแล้วจริงๆ ปลดล็อกแล้วนะคะ โห ไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วก็ได้ค่ะ <laughs> จบแล้วจริงๆนะ คุณปลดล็อกแล้วนะคะ กับวิบากกรรมของคุณนะ ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักที่คุณไปเจอมานะ พอคุณโดนวิบากกรรมในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเสน่ห์ยาแฝดอะไรบางอย่างก็ตาม แล้วคุณมันทำให้คุณจมดิ่งมากๆนะคะ แล้วมันดึงคุณไปในทุกๆเรื่อง แต่ทำให้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ คุณจะไม่กลับไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีก เอ็มมองว่าบางคนนี่อาจจะรู้วิธีของการเคลียร์ด้วยซ้ำไปนะคะว่าอ่ะถ้ามันมีพลังงานแบบนี้เข้ามาอีก หรือมีเหตุการณ์แบบนี้เข้ามาอีก รู้ว่าจะต้องจัดการยังไง รู้ว่าจะจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดไหน จัดการด้วยกับตัวเองด้วยวิธีไหนนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมด้วยก็ได้ เพราะว่าไพ่สรุปเป็น Hierophant หรืออาจจะมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวที่แบบ พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะทำให้คุณรู้ว่าครูบาอาจารย์ของคุณเป็นใคร คุณจะต้องปฏิบัติตัวเองแบบไหน เพื่อจะให้หลุดพ้นรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ อืม แล้วมองว่าคุณปลดล็อกแล้วนะคะ แล้วก็รู้วิธีการเคลียร์ด้วยนะ เอ็มมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะ อืม อาจจะต้องอยู่โสดๆแบบนี้ไปสักระยะก่อนนะ ถ้าใครสำหรับใครเป็นคนโสดนะคะ อ่า อ่า เหมือนไพ่ไหมเห็นว่า ก่อนหน้านี้อาจจะโดนในเรื่องปิดในเรื่องของทรัพย์ด้วยจริงๆนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ๆแล้วนะ โอ้ยดีมากๆค่ะ ปลดล็อกแล้ว โรคภัยไข้เจ็บการเงินนะคะ ขอใต้สำรับหน่อย เซนส์การหยั่งรู้ เหมือนไปเปิดในเรื่องของเซนส์การหยั่งรู้ของคุณด้วยนะ นะคะ ใครที่แบบ บางคนอาจจะเข้ามาแล้วแบบอาจจะงงนิดนึงนะคะ ฉันมาดูไพ่ความรักแล้วฉันเจออะไรเนี่ย <laughs> อ่า ถ้าใครสถานการณ์คล้ายๆกัน เจอมาในรูปแบบคล้ายๆกัน หรือว่าเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ว่าไปเจออะไรกันมาบ้างเนาะ เพราะว่าให้เห็นว่า เหมือนสิ่งที่คุณไปเจอมาค่ะ คุณได้เกิดการเรียนรู้ อ่า หลายๆอย่างมันถูกปลดล็อกแล้ว แล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้มันยังมีโอกาส มีเกณฑ์ว่าจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาอีกไหม มีนะคะ แต่เอ็มมองว่าคุณจัดการได้นะ คุณเอาอยู่ เพราะว่าเหมือนคุณรู้วิถีทาง รู้หนทางที่จะต้องจัดการนะคะ และหลายคนน่ะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาดูเอ็มวันนี้นะ อาจจะเป็นแบบนักพยากรณ์ด้วย นักพยากรณ์ด้วยก็ได้นะคะ เออ อาจจะเป็นนักพยากรณ์ด้วยก็ได้นะ แล้วก็ เหมือน เหมือนคุณรู้เส้นทาง รู้วิถีทางในการที่จะปลดล็อกเวลาพลังงานไม่ดีเหล่านี้เข้ามา แต่มองว่าอาปมเบื้องลึกวิบากกรรมลึกๆ มันได้ถูกเคลียร์แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ถ้าเอ็มพูดไปแล้วงงยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เออ ก็เป็นประมาณนี้นะ ถ้าใครฟังเราชอบฟังเราใช่นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากสนับสนุนช่องเอมกันด้วยนะ แล้วก็ถ้ายังไงแบบ มันไปในทิศทางที่คล้ายๆกัน หรือว่าใครเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ แล้วก็ปลดล็อกได้แล้วยังไงก็ มาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะคะ หรือบอกวิธีการปลดล็อกของคุณด้วยก็ได้นะ จะได้เป็นวิทยาวิทยาทานนะกับให้กับท่านอื่นด้วยนะคะ ว่าวิธีการปลดล็อกของของท่านเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะแบบ เวลาใครเจอสถานการณ์นี้อยู่อะไรเงี้ยเวลาได้จังหวะได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะได้แบบเออรู้รู้วิธีการจัดการหรือเจอกุญแจอะไรบางอย่างที่เอาไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ วันนี้เอ็มก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอรักที่ดีรักที่ใช่ รักที่ถูกต้องและรักที่ถูกใจทุกท่านทุกคนค่ะ